สวัสดีครับผมนะ วันนี้ผมจะทำหลุมเพอร์มาคัลเจอร์นะฮะ ไม้ที่ผมตัดไว้เนี่ยนะฮะ นะครับเป็นไม้ก้ามปูหรือไม้ฉำฉาผมใส่ลงไปแล้ว3ท่อนจะใส่ลงไปอีกนะครับผม ตอนแรกผมจะขุดหลุมให้ลึกกว่านี้แต่ว่าฝนตกน้ำซึมลงมาผมก็เลยเลิกขุดได้ประมาณ60เซน นะครับผมเรียงไม้ลงไป ในหลุมเพอร์มาคัลเจอร์ นะครับผม ไม้เนี่ยมันก็คือสะสมธาตุอาหาร ทุกอย่างนะฮะที่ต้นไม้สะสมไว้ทั้งไนโตรเจน <laughs> โปแทสเซียมฟอสฟอรัสนะฮะแล้วก็ธาตุอาหารเสริม นะฮะ ธาตุอาหารเนี่ยมีอยู่ ในต้นไม้ นะครับผมนะ เวลาไม้เปื่อยเนี่ยก็ให้พืชที่ปลูกเนี่ยกินอาหารจาก ต้นไม้ที่เปื่อยยุ่ย นะครับผม หลังจากใส่ไม้ แล้วเนี่ยนะ เหยียบลงให้แน่น มีช่องตรงไหนก็หาไม้ใส่ลงไป แล้วต่อไปก็จะห่มด้วยฟาง นะฮะ ห่มด้วยฟางเสร็จแล้วเนี่ยทับด้วยถ่านนะถ่านเนี่ยผมแช่จุลินทรีย์จาวปลวกไว้แล้วนะถ่านมันก็คือคาร์บอนนะคาร์บอนไว้ดูดซับแก๊สต่างๆแล้วก็ดูดซับจุลินทรีย์ไว้ด้วยเพราะในถ่านเนี่ยมันจะมีรูพรุนอยู่ในเนื้อของมันนะครับผม ซื้อถ่านมา1กระสอบ เหยียบกระจายกระจายไปให้ทั่ว นะครับผม หลังจากใส่ถ่านแล้วเนี่ย ชั้นต่อไปก็ ขี้ไก่แกลบ นะ ผมใส่2กระสอบ หลังจากใส่ขี้ไก่แกลบเสร็จแล้วราดด้วยจุลินทรีย์จาวปลวกอันนี้จุลินทรีย์นี้ที่มันดำๆตะกี้ผมเอาถ่านแช่ลงไปนะครับผม นะฮะ เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกที่ผมหมักไว้ นะครับผมนะ จุลินทรีย์จาวปลวกนี่ทำให้การย่อยสลายของ ฟางของไม้ ของ ขี้ไก่แกลบเนี่ย ย่อยสลายเร็วขึ้น นะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย ก็คือ นะ คลุมดินนะครับผม ดินเปียกนะดินเปียก โอ้ ดินเปียกเดี๋ยวรอให้ดินแห้งหน่อยแล้วเอาดินมาคลุมดินที่ขุดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยเอามาคลุม แล้วก็ค่อยผสมคลุกเคล้าให้เข้ากับขี้ไก่ แล้วก็หมักไว้นะสักเดือน หรือครึ่งเดือน <laughs> นะครับผมแล้วก็ลงมือปลูกได้เลยนะ ถ้าของต่างประเทศนะเขาหมักเป็นปีนะ ของไทยเนี่ยใจร้อน <laughs> เพราะว่าหลุมก่อนนั้นผมหมักแค่ 4-5 วันแล้วผมก็ปลูก ผักกาดเธอก็ขึ้นดีอยู่นะครับผมนะ อันนี้ดินเดี๋ยวผมค่อย ยกขึ้นเพราะว่าดิน ฝนตกดิน จับตัวเป็นก้อน นะครับผมนะ แค่นี้แหละนะฮะ การทำเพอร์มาคัลเจอร์ นะฮะ ตาม วิธีการของลุงม้อยนะฮะวิธีการมีมากมายนะเปิดดูใน YouTube ใน Facebook ได้เลยนะครับผมนะ วัสดุก็แล้วแต่ที่บ้านมีอะไรก็ใช้อันนั้น <laughs> นะครับผมนะ ทำเพื่อ ปลูกต้นไม้ปลูกผักนะเขาเรียกว่าเกษตรยั่งยืนเกษตรธรรมชาติก็คือใช้ปุ๋ยจากธรรมชาติจากต้นไม้ที่เปื่อยผุพัง จากจุลินทรีย์จากแกลบจากขี้ไก่จาก ทุกๆอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วเราก็ มาปลูกผักปลูกต้นไม้ให้เป็นธรรมชาติครับผมสวัสดีครับ